สวัสดีครับ วันนี้พบกับโอ้โหทอยกันนะครับผม วันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงาน Pop Up Parade นะฮะ กับตัว My Hero ของอุรารากะนั่นเองนี่ ตัวนี้ก็คือจะมาเป็นกล่องใสแบบนี้นะฮะ รอบด้านเลย มีด้านหลังก็ แค่นี้เองนี่ด้านบนแล้วก็ด้านล่าง โอเค เดี๋ยวเรามาแกะรีวิวดูข้างในกันดีกว่ามา อ่าอันนี้ก็คือเป็น Pop Up นะฮะ ที่ว่ากำลังมาแรงๆในช่วงนี้ ตัวนี้ในกล่องนะฮะ ก็คือจะมี พลาสติกใสมาให้อีกที แล้วก็ตัวกล่องข้างหลังก็เหมือนจะเป็นฉากมาให้แบบนี้ สามารถเอาไปเล่นคู่กันได้เลยนะฮะ นี่ ตัวอุรารากะก็คือจะมาเป็นสองแบบอ่าสองชิ้นนะฮะ ก็คือตัวเต็มๆกับฐานสีชมพูนั่นเอง ไม่ได้มี part เสริมตัวไหนเพิ่มมาให้นะฮะ เรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า ตัวข้างในอันนี้ก็คือจะห่อพลาสติกใส เอาไว้อีกทีหนึ่งแบบนี้ นะฮะ แล้วก็ตัวฐาน ก็จะมีห่อพลาสติกมาอีกทีหนึ่ง โอเค ตัวฐานนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นสีชมพูใส นะครับ แบบนี้ ส่วนตัวนะฮะ อันนี้มีห่อ พลาสติกมานิดนึง นี่ ชุดอันนี้ก็คือจะเป็นชุดนักเรียนเหมือนกันนะฮะ เป็นสีเทานะฮะ มีเน็กไท มีรายละเอียดลงประมาณนี้ อันนี้ก็จะสะพายเป้สีชมพูข้างหลัง ตัวของอุรากะจะใส่เป็นกระโปรงนะฮะ แล้วก็มีถุงน่องยาวมา ตัวของอุรากะรองเท้าจะไม่ได้เงาเงาเท่าไหร่นะครับ เป็นสีปกตินะฮะ นี่ น่า น่ารักฮะ สีผมไล่เฉดนะฮะ อ่อนเข้มเนี่ยด้านหลังไม่เหมือนกันนี่เห็นไหมไล่มาถึงปลาย พวกนี้จะไล่เฉดสีมาให้นะฮะ หน้านี่คือยิ้มแย้มแจ่มใสนี่ น่ารักเลยนี่ตัวนี้น่ารักนะฮะ รายละเอียดชุดก็ มีเงาเงานิดนึงจะไฮไลท์สีนิดนึงด้วยนะฮะ นี่จะตามร่องตามอะไรเงี้ยจะเข้มเข้มอ่อนๆสลับกันเหมือนกันนะฮะ นี่ อันนี้ก็คือฐานเดียวแบบนี้ นี่เราหมุนให้ดู อันนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่ชื่อ เป็นตัวก็ท่าทางสดใสน่ารักนะฮะ ตามการ์ตูนเลยนี่ น่าจะเป็นนางเอกของเรื่องนั่นแหละ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
โอเค ส่วนความสูงของตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบหก เซน นี่นะ ตัวพื้นถึงปลายผมข้างบนตรงนี้ อยู่ประมาณ สิบหก เซนนะฮะ ตัวไซส์ก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่เกิน แล้วก็ไม่ได้เล็กเกินไปนะฮะ แต่ว่ารายละเอียดเนี่ย ดีเกินคาดเลยนะฮะ ตัวนี้ โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องจาก My Hero Academia นะฮะ กับตัวงานของ Pop Up Parade จาก Good Smile นั่นเอง ถ้าใครชอบเรื่องนี้นะฮะ ก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันที่ โอ้โหทอยของเราได้นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะฮะ ทั้ง Facebook Instagram TikTok แล้วก็ YouTube ของเราด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
It sound right, boy.
It sound right, boy. Sound. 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 It sound right, boy. Sound. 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 It sound right, boy. Sound. Sound. Sound.
It sound right, boy.